เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละแผนกของเบนซ์ราชครูเนี่ยมีประสบการณ์กันมากี่ปีแล้ว และมีความเชี่ยวชาญขนาดไหนครับ
ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายบริการลูกค้า ทำงานที่นี่มา สามสิบ กว่าปีครับ หรือตั้งแต่ที่นี่เปิดเลย
ครับ เป็นผู้ช่วยผู้จัดการศูนย์บริการนะครับ ทำงานมา ยี่สิบ ปีครับ
ยี่สิบห้า ปีครับ
ยี่สิบแปด ปีค่ะ
Service Advisor เก้า ปีครับ
Service Advisor ยี่สิบห้า ปีค่ะ
ห้า ปีครับ
สอง ปีครับ
หนึ่ง ปีครับ สอง ปีครับ
สิบเอ็ด ปีค่ะ
ผม Product Expert Generation แรก Mercedes-Benz Thailand ร่วมทำงานกับเบนซ์ราชครูมากกว่า สิบสี่ ปี
จากประสบการณ์ สามสิบ ปีที่เป็น Authorized Dealer ซึ่งได้รับการยอมรับจากลูกค้ามาโดยดีตลอดนะครับครูเราเต็มไปด้วยบุคลากรที่มีความสามารถ มีความเชี่ยวชาญ และผ่านการ train จากเยอรมันเป็นที่เรียบร้อย มั่นใจได้เลยครับว่าคุณลูกค้าทุกคนจะได้รับการบริการที่ดีที่สุด และพึงพอใจสูงสุดจากเราเบนซ์ราชครูแน่นอนครับ